คือหนูไปด่าเพื่อนมา คือทุกคนคือ คืออ่าเนี่ยเราเล่าได้แล้วเมื่อเช้าคือ เมื่อเช้า เมื่อเช้าหนูได้ทำการ ตื่นเช้าเอ้ยซ้ำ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 คือเมื่อเช้าอ่ะหนูได้ทำการตื่นขึ้นมาตอนเช้ามากๆแบบตื่นหกโมงเช้า เพราะว่ามาถ่ายรูปค่ะทุกคนมาถ่ายรูปเพราะอยากได้แสงแบบแสงตอนเช้าอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบยอมตื่นเช้าพอหนูตื่นมาเสร็จปุ๊บพอหนูถ่ายทุกอย่างถ่ายเสร็จปุ๊บหนูก็กลับมานอนต่อใช่ไหมคะทุกคนแล้วทุกคนรู้ไหมว่าอะไรที่ทำให้หนูตื่นขึ้นมา หนูตื่นขึ้นมาเพราะเพื่อนโทรมาบอกเพื่อนโทรมา คือเพื่อนโทรมาคือเหมือนมีเรื่องจริงจังมากหรือว่าอะไรแบบนี้โทรมาแล้วหนูก็แบบฮะ แบบฮัลโหลว่าอะไรเงี้ยแล้วแบบเสียงหนูง่วงมากอะทุกคนเก็ตปะ คือแบบเพื่อนโทรมาหนูตื่นนี่คือหนูนอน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 ไปเสร็จแล้วหนูก็ตื่นมาอีกที เพราะว่าเพื่อนโทรมาแบบตอนสิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ยสิบเอ็ดโมงนิดๆเพื่อนโทรมา เพื่อนโทรมาว่า เกือบละ เกือบละปกติสัมปนามเรียกกับเพื่อนก็จะ ค่อนข้างนั่นแหละ เพื่อนโทรมาว่าสมมติว่าเป็นแก แก แกเราเอาแค่จะมาบอกแกว่า เราวันนี้เราไปดูบอลนะ แต่เราไม่ได้ไปดูแบบเราไม่ได้ไปดูเราไม่ได้ไปดูบุรีรัมย์นะเราไปดูเมืองทองเสร็จแล้วหนูก็เลยด่าเพื่อนไปเป็นชุดหนึ่ง แต่เราจะพูดคำคำด่านะไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันจะไม่สุภาพเกินไป เดี๋ยวทุกคนจะ มองหนูไม่เหมือนเดิม แล้วหนูก็เลยทำการด่าเพื่อนไปชุดหนึ่ง เสร็จแล้วหนูก็แบบ นั่นแหละ เออ หนูก็เลย แล้ว แล้วหนู แล้วเหมือนเพื่อนก็บอกว่า เออไม่คือแบบคือบุรีรัมย์ก็ได้แชมป์แล้วไงแบบ feel แบบเพื่อนหนูก็บอกว่าคือบุรีรัมย์มันก็ได้แชมป์แล้วไงแบบ เออไม่ไม่จะได้แบบก็เลยแบบก็เลยไม่ได้ไปดูแบบเออน่ะ เออก็เลยมาดูเมืองก็เลยมาดูเมืองทอง เสร็จแล้วหนูก็เลยแบบ หนูก็เออเออสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งเพื่อนหนูเพิ่งมาโทรมาอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วคือเพื่อนหนูอยู่กับเพื่อนเพื่อนของเพื่อนที่เพื่อนไม่รู้จักที่ที่หนูไม่รู้จักใช่ปะแต่ก็คือเพื่อนเชียร์เมืองทองเพื่อนของเพื่อนหนูเชียร์เมืองทอง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพอทีเนี้ย หนูก็เลยแบบหนูก็เลย <laughs> คือเพื่อนคือคือหนูไม่รู้ว่าเพื่อนมันเปิด speakerphone แล้วเพื่อนมันอยู่ในสนามแล้วใช่ป่ะทุกคน แล้วมันก็แล้วมันก็แล้วมันก็พูดมาว่า เออเนี่ยอยู่ในสนามแล้วอะไรเงี้ยแล้วหนูก็เลยบอกว่า เออก็เชียร์ไปนะ <laughs> ทุกคนหนูขอโทษใครที่แบบไม่ได้เชียร์แบบบุรีรัมย์นะหนูขอโทษคือ คือหนูพูดแบบนี้กับเพื่อนอยู่แล้วโอเคทุกคนต้องเข้าใจหนูนะโอเคอันนี้คือคือแบบเป็นแบบเป็นแบบเป็นคำที่ โอเคหนูพูดพูดแบบพูด feel แบบเออเออนั่นแหละพูดกับเพื่อนทุกคนอย่าถือสากันหนูก็เลยพูดว่าหนูก็เลยพูดว่าเออก็เชียร์ไปทีมกากาเลยทุกคนทุกคนหนูขอโทษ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 แต่แบบเออนั่นแหละ <laughs> เสร็จแล้วพอทีเนี้ยคือหนูไม่รู้ว่าเพื่อนมันเปิด speakerphone เสร็จแล้วเพื่อนของเพื่อนหนูก็แบบ <laughs> เพื่อนของเพื่อนหนูก็เลยพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครพูดอะไรใครพูดอะไร <laughs> แล้วเพื่อนหนูก็เลยบอกว่า คือ คนรอบข้างมองมองเราหมดแล้ว ทุกคนแล้วหนู แล้วหนูไม่รู้แล้วหนูไม่รู้ว่ามันเปิด speakerphone อะทุกคน แล้วหนูพูดทุกคนคือหนูพูดอัดไมค์อะทุกคนคือทุกคน get ปะ ทุกคน get ปะคือหนูอะพูดอัดไมค์แบบเนี้ย แล้วคือเพื่อนแบบ อืม แล้วคือที่หนูด่าเพื่อนเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรนะทุกคน ที่หนูด่าเพื่อนเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยว คือเพื่อนหนูส่งสิ่งสิ่งนี้มา แล้วหนูก็เลยด่าเพื่อนไป เพื่อนยังสบายดี <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน